การใช้งานแป้นรหัสลับ เปิดสัญญาณกันขโมยด้วยการกดรีโมทล็อกรถ ปิดสัญญาณกันขโมยด้วยการกดคลายล็อกรถ บิดกุญแจไปที่ตำแหน่งออน ไฟที่แป้นรหัสจะสว่างค้างทั้งแป้น ทำการกดรหัสลับจำนวนสี่หลัก และตามด้วยเครื่องหมายดอกจัน ไฟ แอล อี ดี สีเขียวและสีแดงจะสว่างค้าง สาม วินาที และดับ สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ หมายเหตุเมื่อบิดกุญแจไปที่ตำแหน่งออน พบแป้นรหัสสว่างค้าง ควรยืนยันความเป็นเจ้าของรถด้วยรหัสภายในเวลา สี่สิบห้า วินาที หากเกินกำหนดเวลาระบบจะแจ้งเตือนเสียงร้องผ่านไซเรนเพื่อให้ใส่รหัสยืนยัน